สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะพาพี่น้องมาอยู่ตลาดนัดบ้านนาฝายตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง ตรงกับเช้าวันศุกร์ที่6เช้าวันศุกร์ที่7 มีนาคม 2568นะครับ ตลาดนัดแห่งนี้ตั้งอยู่ถนนชัยภูมิตาโต้นพี่น้อง นะครับ มาทางราชภัฏได้พี่น้องเด้อ เป็นตลาดนัดชุมชนครับที่พา พี่น้องมาเบิ่งวัวเบิ่งควายครับ อากาศครึมๆพี่น้องวะเนี่ยฝนก็จะตกเลยมืดตึ๊บเลยบ่ พ่อกับพ่อสวัสดีครับผม ได้แม่สาวมาดินะ แม่สาวแม่ยังนะแม่บุญรถนะ
โอ้ แม่ลูกแล้วลูกได้ลูกสองตัวแล้ว
โอ้เป็นแม่ลูกดินะ
ลูกสองตัวแล้วบ่
โอ้เป็นแม่จาม
ครับ
เปิดเท่าไหร่นะพ่อ
เอ้ย 28,000ละ
เปิดไป28,000เนาะ บอกเบอร์ได้เอาครับจะพายเบิ้งตัว
090
090
295
295
8237
8237ที่พ่อยังครับผม
คือต้องครับ
พอตรงเนาะเอาครับผมบ้านกกบกเอาพายเบิ้ง
บ้านของผม
28,500เปิดไปครับราคาเปิดเป็นงัวเลี้ยงของเราครับงัวใหญ่ โอ้ใหญ่ของเราอยู่ครับเนี่ย
ทำแล้ว
ทับรถเตะพ่อ ทับได้แต่เดือนแล้วเนี่ย ได้2 เดือนแล้วเนาะ ทับเทียมก็ทับผสมไอ้ ทับตัว โอ้ห่างดีครับเป็นหัวใหญ่เราครับเด้อนี่สูง150กว่า150บวกลบครับเนี่ย ห้องไว้28,500ครับ แม่ใหญ่ครับแม่จำ พ่อเป็นลูกที่สองนี่เนี่ย ในท้องลูกที่สองเนาะถ้ามันติดเนาะครับผมอ๋อ เป็นลูกที่สองครับ หนาลึกดีนะครับเบอร์เรื่องก็ดี ของพ่อโต้ง อากาศเย็นสบายเมื่อนี้ไม่ต้องฝนตกมาแล้วก็ลมเย็น พ่อเรียนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้โคมแม่ลูกมาเตี่ย
แมน
โคมสองโคมเนาะ
ครับ
อันนี้แม่ลูกเขาว่าแดงๆเนี่ย
แมนแม่ลูกครับลูกแม่
ลูกตัวเมียลูกตัวไหนเหรอ
ลูกพริกแดง
ลูกพี่แดงแล้วแม่เขาทับยังโอ้ยังทับดอกน้อยๆอยู่
ครับ เมียยังหัวก็ได้2 เดือน
โอ้สูงไกลเติบเลยเนาะ
ทุกตัว ครับ
150กว่า
150บวก
50บวก
ครับ
เปิดเท่าไหร่พ่อเอา
เปิดไว้27,000
พอฟังของเราอยู่เดีย27,000 เนาะ
ครับครับ
ลูกตัวเมียซ้ำตัวเนี่ย
ต่อรองได้
เป็นลูกที่ไหนลูกแรกหรือลูกที่สอง
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะ
ครับ
27,000ตัวพุ่นเด้ฟังพุ่นเด้
ตัวคุณ15,000แม่กับลูกคือกัน
แม่ลูกคือกัน15,000เนาะ
แม่ท้องแล้วแม่นั่น
เอาไปเบิ้ง แม่กระท้องเราอีกต่างหาก เอาบอกเบอร์นะครับพ่อ
087
087
2530
2530
129
129พ่อเหรียญ
ครับผม
ทรัพย์ใหญ่เนาะเอาเดี๋ยวเบิ้งตัวรายละเอียดนี่นะครับขอบคุณครับพ่อครับ นี่เราห้องไว้27,000พอต่อของเราอยู่ด้วยครับเนี่ย
ว่าใหญ่มาขี่มากระจน
โอ้แดงดี ราคางัวเนาะ เพศ ลูกแดงดีครับตัวเมียเนี่ยครับเนี่ย27,000ใหญ่นะครับเนี่ยรถอะสูงเต็มรถของเราอยู่
มัดไว้หัวน่ะ
แข้งขาดี หางก็ดีครับเนี่ย
บ่กล้าบดออกดอกหัวมัดไว้อยู่อ่ะ
นี่ครับเราห้องไว้ตัวนี้ลูกตัวเมียเช่นกันครับนี่ลูกตัวเมีย 15,000ครับ ต่อรองได้อีกเด้อครับเด้อเนี่ยแม่ก็เป็นแม่ออกไทยจากน้อยนึงอยู่ เป็นไทยกลางครับพี่น้อง สูงกับประมาณ130ได้30บวกลบครับ35ได้อยู่เอ้า สูงอยู่ขึ้นอยู่ หางก็ดีตัวนี้บ่มีครับ ตัวนี้แม่ทับไว้แล้วสันว่า เราของ15,000ต่อได้อีกอยู่ นี่ลูกอันหน้ามาดูละอันหน้ามาดูโอ้ อ๋อสอดหนาพอรอมาอยู่เนี่ยครับพี่น้องของพ่อเหรียญเด้อพี่น้องเด้อโทรหาแล้วครับนี่หูโบดพร้อมสองตัวแม่กับลูกเขานะครับ
โอ้บ่ทันลูก
พ่อจอยดึงวะพ่อจอยสวัสดีครับผม
ครับ
คือได้มางามแท้เนี่ย เป็นแม่ลูกสิพ่อเนี่ย
ครับผม
โอ้ลูกตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
ลูกแม่ครับลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่ยางงาม
ปาดดูขนเพิ่นดูตะสังแถว ลูกแรกเนี่ย
ลูกสองครับ
อันนี้มันลูกตัวไหนเนี่ยลูกเขาเนี่ย
ฮะ
ลูกตัวไหน
ลูกหมดแก้วฟ้าว่าท่านเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
แมน
เอาเปิดตัวไหนพ่อแม่ลูกเนี่ย
เปิดไว้22ครับ
โอ้ <laughs> 22,000
22,000
โอ้
คือไร
ราคางัวเนาะถูกคักเนาะราคาควายไปไหนอ่ะ
เออ
แม่ก็บอกไงนะพ่อเนาะพูดล่ะอ้างดีซ้ำโอ้
แมน อ่างดีน้ำนมดีหลายลูกหลังเป็นห้องเลย
เป็นตาลูกกับตัวเมียซ้ำตอนนั้นบ่
ลูกตัวแม่ย่างดี
โอ้เอาเปิดบอกเปิดไว้22,000เนาะ
ครับผม
เอาบอกเบอร์เนี่ยเอา
065
065
557
557
5140ห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
5140 พ่อจอยหนองวรวีเนาะพ่อจอยขอบคุณครับผม
ครับ
โอ้เบิ่งดู นี่ ลูกอะครับ
ลูกดีหลายบ่มีแป้วมีแมงเลยบ่มี
22,000พอตี
บ่มีจุดบ่มีไหนบักทั่วดำเลย เกลี้ยงดี
เอาทายดีๆก่อน
น้ำลงน้ำยัง
เป็นราคาห้องที่พ่อเนี่ย
ครับคุยกันได้อีก
ต่อได้อีกบ่เนี่ย อีกจักน้อยอยู่บ่
หน่อยหนึงดอนคือกัน
โอ้อันนี้ก็แม่กระทับแล้วติครับเนี่ย
ทับแล้วทับแล้ว
ได้กี่เดือนแล้วพ่อ
มันที่พอเดือนแล้วล่ะ
มีโปรโมชั่นนะครับด้วยนี่ทับแล้วว่าท่าน <laughs> โอ้ทับแล้วตัวเนี่ยครับเราบอกทีหลังว่าทับแล้วว่าท่าน
3 เดือน 4 เดือน
ทับหลอดที่กันดิครับ
ครับ
ตัวให้ทับเทียมให้ทับตัวแท้ตัวหลอด
ทับหลอดครับ
โอ้
ซุ้มนี่ควายผู้น้อยปีนมันก็เลยเขาก็เลยมาทับ
ทับแล้วครับทับแล้วท่านเพิ่นว่า เนี่ยครับ เบิ้งไทยครับเนี่ยไทยของลูกเขาด้วยครับผมปลุกดีๆเดี๋ยวเบิ้งลูก อันนี้แม่ครับทางหน้าครับแม่เด้อเนี่ย เอาพอไว้22,000นึงครับพี่น้อง เนี่ยแม่ลูกต่อได้อีกอยู่เพิ่นว่า
ซื้อ
เอา
ไป ค่อนใบครึ่งใบไปเนาะ
เจียครับแม่ก็อ้างดีเติบสูง พ่อจ้อยสูง130ได้บ่คือพ่อจ้อยเนี่ยลูกแม่เขาเนี่ยไม่เท่าไหร่ ความสูงมันน่ะ พ่อจ้อย
ครับผม
มันสูงประมาณเท่าไหร่คือแม่เขาเนี่ยผมกะบ่เป็นวะ
สูง
130
130นี่แหละครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับ
130
เพราะว่าควายมันกะยากกงว่าอยู่มันตัวอ้วนๆ
เพิ่นพวกเขาไปยืนพ่อเพียงพ่อเนี่ย130
ครับเนี่ยคุณบอกว่าเยอะแล้วครับ130มีอยู่ครับลูกแต่แม่เขาเนี่ย
แต่ว่ามันให้ลูกดีน้ำนมมันดีหลาย
เนาะกูเด้อ
ไว้อะ
ผิวเกี้ยงงามดีแท้วะโอ้
ว่า หาแต่แม่ใหญ่ดอกแม่น้อยๆน้ำนมดีๆนี่ก็
เดี๋ยวไทยโดนๆกัน
ถือว่ามันส่งลูกดีเติบอะควายอะ ควายแม่เนี่ย
งาม ขอพ่อเชียนสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อเชียนมาจากสาว
มา
มาสีสาว
สี่สาวมันก็เหลืออยู่สามสาวนี่แหละครับ
ขายตัวนึงแล้ว
ครับขายตัวท้าย
ขายตัวใดอ่ะ
ตัวท้ายครับ
โอ้เอาอะไรตัวนี้อะไรตัวท่านขายนี่ก่อน
ครับยายแดงนี่ก็ว่าไป14,000ครับเนี่ย
ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมีย
เป็นนี่ลูกยังเหรอ
มันทานแล้วมันได้สองตัวแล้วตัวสามจะอยู่ในท้องนี่แหละจาก
เป็นห้างลูก
ครับจากทับหรือไม่ทับกับบลูแหละแต่มันเคยเลี้ยงลูก
ท้องไว้ 14,000
ครับทานไว้
สูงกับประมาณ140ได้บ่
ได้ครับได้ 104
ได้เนาะ140เนาะ เป็นห้างลูกลูกที่สองลูกที่สามเนี่ยพ่อ
ลูกที่สามนี่เขาท้อง
นี่สาวนางเชาเล่นี่เด้สายต่างประเทศนี่เด้
นางเด้นี่ก็นี่สาวปอดทิ้ง มาทันได้ผ่านมือซ้ายได้นี่
จักปีแล้วพ่อ จักปีแล้ว
อันนี้มัน17 18 เดือนได้
ไก่ทับแล้วเนาะ
หลวนก้วนขึ้นนี่กระทับละ
ทำหัวโล้นแล้วตัวเนี่ย
ครับเลือดร้อยเขาละ
เปิดตัวไหนพ่อตัวเนี่ยอ๋อ
เปิดไว้12ครับ
12,000โอ้สูงนี่ก็ประมาณ100
โอ้104ได้คือกัน
สูสีกันเนาะ
ครับ
สูงดี ยังตกน้ำเลี้ยงอยู่นะพ่อเนาะ
ครับสาวเสิร์ฟจริงๆแล้วเราก็ขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึง
ตกน้ำเลี้ยงอยู่ ตกน้ำเลี้ยงตัวนี้เด้ที่นี่หัวโล้นๆนี่เด้
ตัวนี้ก็เปิดไว้12,000อีนางโน่นนี่
หัวโล้น12,000
ครับแต่ตำหนิมันมีมันขามันจักครับ
ตัวนี้ขาจัก
เอาก็ว่ากันฟังกับ12,000เพื่ออยากได้ไปถอนหนี้ถอนสินก็ดีคือกัน
12,000 ขาจักเลี้ยงเอาเนี่ยมาเนาะ
เอา เมื่อวานนี่ก็
มันออกลูกได้บ่ล่ะเนี่ย
เอามันไม่เป็นอย่างมันขาดทบตักซื่อ
มันจะเป็นถึงลูกมึงบ่ตามหลักมันน่ะ นี่เป็นตัวส่วนตัวมัน
มันก็เป็นส่วนตัวคือโลกคือคนนี่ล่ะแต่เมียขาแย่ออกลูกมายังขาบ่แย่เนาะ
บ่เป็นหยังเนาะ
เออ
ตามหลักที่เขียน
บอกไว้ว่ามันขาจัก
ตัวนี้เด้ตัวหูนี่เด้
ตัวหัวนี่ปล่อยให้เพิ่นแล้วครับเนี่ย
เพิ่นขายเท่าไหร่เนี่ยขายไปเท่าไหร่พอ
ไอ้เพิ่นก็11กว่า
ราคาขายอ่ะ
ก็
11,000 กว่าๆ
1,500
11,500เอาครับ
หัว
เอาพ่อ
สามตัวนี่ผ่านไว้ราคาเดียวกันเพิ่นผัดมักตัวพี่เพิ่นมักหูเพิ่นมักหู
เราจะพูดมากเนาะ
กาเพิ่นมักหูยาว
เราจะพูดมาก
มื้อนี้ที่เหลือนี่นี่หูกระทบยายเล่เนี่ยเป็นหูบะมั่น กะผู้มีเงินหน่อยก็น่าสนอยู่น่าไปเตียงไว้เอาพันธุ์ มันสายพันธุ์ไง
เอาพ่อบอกเบอร์เนี่ยเอา
ครับ0884836088ครับ
พ่อเชียนเนาะบ้านหนองนกเขาเนาะเอาครับผมเอาขอบคุณครับ
ครับครับบ่ไกลก็ส่งได้
พ่อไก่ก็ส่งได้ตัวนี้เพิ่นซื้อแล้วครับเนี่ย10,000กับ1,500ซื้อกันแล้วเอาไปเลี้ยงเป็นแม่สาวกันเนาะนี่เนาะ
สาวคือกัน
แข้งขาก็ดี
ตัวมาจะเอาจอบเอาหนักๆเนาะ
หางก็ดีนะพ่อเชียนเนาะ
ในส่วนนี้เนี่ยหมดเอาไปทิ้งไม่ทิ้ง ไหนจะรถคันนั้นมาไว้เนี่ย
หัวหน้า
ครับ
ประกาศเข้าน้ำได้
เอามาพ่อกับให้ดุลให้ดุลสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พ่อกับยุทธนาบ้านน้าฝ่ายน้ามือเนี่ย
ครับผม
เอาอย่างมา
มื้อนี้ขี่รถเปล่ามาครับ
เอาว่างได้ก็มีข่าว
บ่ได้งัวเนาะ
ว่างได้ก็เจ้าของตลาดนัด
มีข่าวว่า ตลาดนัดบ้านข่าว วันที่ 9ก่อนสงกรานต์ครับ
9 เดือนไหนก็
เดือนเมษา
มีหยัง
มีห่างเคียงให้เต้นให้กำให้บายครับ
โอ้หมอลำเดีย
หมอลำครับ
หมอลำซิ่งเดีย
แมน
มีฟรีพร้อมเดีย
ฝีพร้อมครับ
เอาครับข่าวบอกแต่เนิ่นๆเนาะได้เตรียมตัวถูกเนาะ
ครับครับได้เตรียมตัวถูก
9 เมษายน 2568
ยายเขียนเรามักกำมักดูได้ฟรี
วันพุธ
เอาเงินมามัดจำไว้
<laughs> วันพุธครับบ้านนาฝ่าย
จะไป
บ้านข่าวเด้อพี่น้องให้ดุลเราบอกว่าเราจะจัดหมอลำซิ่งให้ในห้อยไปกันจะไรครับ
เออกันว่า
นายห้อยบรรดานายห้อย
พูด
50 บาทนะ
ในห้อยแล้วก็
ยังมัดจำไว้
คนซื้อคนขายน้ำ
มัดจำไว้เลย
เล่นครับเดี๋ยวใกล้ๆมือจะบอกทีนึงให้ดุลเด้อ
เก้า เขาบ่นว่าเจ้าของมีหมดลูกแล้วนี่
เดี๋ยวที่ลืม ข่าวไปก่อน ให้แบน ให้แบนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ได้สายโก้มาด้วยเนี่ย
แม่ทับแม่ทับ
แม่ลูกจ้ะ
แม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวไหนเนี่ย
บอกมาถือก็ซื้อมา
บ่แม่ลูกตัวไหนลูกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวแม่ครับ
โอ้ลูกตัวเมีย ลูกที่เท่าไหร่เนี่ย ลูกที่เท่าไหร่
บ่รู้คือกันซื้อมา
กะว่าประมาณตัวที่หนึ่งที่ตัวที่สองเขาว่า
สองสามนั่นแหละ
ลองกะดู เบิ้งเขาเดี๋ยวครับเนี่ยเบิ้งบ่ออกดอกเขา <laughs> เขาจี้ เราตกน้ำเลี้ยงอยู่เนาะ นี่เราทำปฏิหนึ่งห้อย นึงไหน
ยังครับยัง
ยังดอกเนาะ เปิดเท่าไหร่นะคู่เนี่ย
ได้จากพันนู่นน่ะ
นะ
1,000
1,000คืออันไหน
10,000
ห้องไว้อะ
ครับ
11,000อ๋อคือห้องหน่อยแค่
อ๋ออยากขายแล้ว
อยากขายห้องไว้11,000ครับพี่น้องเนี่ยโอ้ ถ้าต่อได้ก็อยู่ประจำหมื่นซื้อนี่ไหม
ตำไว้แล้ว
<laughs> ว่าขายได้เดียว
เออผมขายเลย
เอาเราบอกว่าตำบ่ได้เดี๋ยว <laughs> เอามาบอกเบอร์เนี่ยเอา
096
096
892
892
0849 ครับ
0849ให้แบนเนาะห้องบังขายหมื่นกับ 1,000เนาะเอาครับครับ เอาเบิ่งครับเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ไปเลี้ยงใส่หญ้ากับอ้วนตัวนี้ให้แบนเนาะ เอาไทยงองของบ่ลืมเบิ่งครับเนี่ยเจ้าของคนมาอยู่ไทยเบิ่งงามๆพี่น้องเด้อเนี่ยเอา เรามีตัวงามของเราอยู่ด้วยเนี่ยตัวเท่าไรบุนี่ โอ้โหพันตัวนี้เอ้ยเห็นอยู่เด้เนี่ย แม่ลูกก็งามตัวนี้ ครับมาเบิ่งของพ่อมาครับพ่อมาเราได้งัว มานครับ
หมวดเราต้องขายให้อยู่นะ
พ่อมาเป็นงัวไม่ลูกดิพ่อมาเนี่ย
เออ
เป็นงัวลูกท้องงัวมานเนาะ
ช่างได้7 เดือนแล้ว
ท้องได้7 เดือนแล้ว
7 เดือนแล้ว
เจ้า
นมตึงได้เลย
นมลงแล้วตัวเนี่ย
ท้อง7 เดือนแล้วครับ
ท้อง7 เดือนพ่อมาเปิดไว้เท่าไหร่เอ้าเปิดเท่าไหร่
23
23,000เอาบอกเบอร์นะพ่อ
เออ
บอกเบอร์
0833816822พ่อมายังบานยังน้อย
พ่อมา อ้าวนี่ครับ 0833816822พ่อมายังว่าไว้บางน้อยครับ หัวสูงประมาณ140ครับสีแดง เนี่ยครับเนื้อหนังดีเด้อพี่น้อง
103
ท้อง7 เดือนครับ สูงใหญ่อยู่ครับเนี่ย เราเปิดไป 23,000เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยต่อเราได้อยู่เด้อเนี่ยครับ
ท้องเดือนละตาเนี่ย 3 โอ้7 เดือน มีใบบ่ บ่มีใบหรอกแต่ว่าเขาประกันให้ทุกอย่างของหัวกับบ้านงัว
หางดีพร้อม งัวเลี้ยง
กันทุกอย่าง เขาทับอยู่ที่มือ
เจ้า 10,000 เนี่ยยาย แม่ลูก แม่ลูกล่ะซื้อมา 10,000 เนี่ย
โอ้หัวเป็น
โอ้ยก็ห้อง 15 นึงเนี่ย เจ้าตัวเจ้าสามอีกเจ้าว่า เพิ่นให้ 10,000 เดียว 1 บาท ขายได้
งามของเราอยู่ครับเนี่ย
จับบ่เป็นดอก บ่เปลี่ยนบ่ครับบ่เปลี่ยน
พ่อกับพ่อเนตรพ่อเนตรสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อเนตรได้แม่สาวมาสามสาว
ครับ
เอาสาวแดงๆตะนานี่ได้เนี่ยตัวเท่าไหร่
คู่นั่น 23,000
ตัวละหมื่น 15 หมื่นกับ 1,500 เนาะตัวท้ายเห็นท้ายนี่เด้
ตัวนี้ห้อง 8,000
ห้อง 8,000 เนาะเออเอาบอกเบอร์นะพ่อเนตรเดี๋ยวผมอยู่เบิ่งอันนี้ตัวละหมื่น
ครับ
สองตัวนี่หมื่น 23,000
23,000
ครับตัวละ 10,500
ครับ
11,500อันนี้เบอร์แล้วครับ เบิ่งรายละเอียดก่อนเบิ่งเบอร์ก่อน 0657215539พ่อเนตรจานพิมพ์ครับเอาเบิ่งรายละเอียดครับตัวนี้ 11,000 1,500 11,000 กับ 500ครับตัวเนี้ยสีแดงนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นเชือกเป็นปอละมั้งเนี่ยพ่อ
ครับเป็นเรียบร้อย
เป็นเมาล่ามได้ผูกได้
ล่ามได้
นี่ก็งามของเราอยู่ได้นี่เนาะ นี่ก็งามโอ้บุญลึกก็ดีตัวอ้วนๆอยู่เพีย ดี ตัวนี้เราห้องไว้ 8,000 พ่อกับพ่อค้าสวัสดีครับยิ้มด้วยยิ้มด้วยเอ้ย ลายยิ้มว่าอะไรยิ้มเรายิ้มฟ้าขาด
รอยยิ้มธรรมชาติ
เรายิ้มฟ้าขาดได้อย่างวะเว้ยเนี่ย
ได้แม่ลูกมาครับ
แม่ลูก
ครับ
ลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกแม่ครับ
โอ้ลูกอะไรลูกนอนคือนอนแท้เอาเนี่ยลูกตัวแม่นะครับของห้อยขาโอ้นี่ มีลูกตัวแม่ ลูกแรกเดี๋ยวห้อยขาเนี่ย ลูกที่เท่าไหร่ โอ้หนาดี เนี่ยแม่เขาครับแม่เขาทับยังเหรอ ยังเนาะ
ยังครับ
ยังบ่รู้เนาะสังเกตของเอาเนาะ
ครับ
คำว่าทับ
ถามเพิ่นนะครับ
คำว่าทับกับไปทับเอาเนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่เอาเนี่ยงามๆเนี่ย
เปิดไว้ 28,500 บาทครับ
28,000 กับ 500เอาบอกเบอร์ห้อยขามา
087
087 256
7069
7069ห้อยขาหนองบัวแดงเอาเนี่ยครับสูงแล้วไปแม่เขาเนี่ย
140ได้บ่ครับ
เนาะเอาครับผม บัดนี้เบิ่งลูกเขาครับเนี่ย อ้วนอุกปุกนมดีเนาะ ลูกหูโบดออกสีช็อก เอื้อนสียังนี่พ่อสีช็อกดิ
ช็อกเท่านั้น
สีช็อกสีช็อกโกแลตบดบดสีบักตาลเนาะสีบักตาล สีอมสีบักตาล
ดากว่าน่ะตันลือด้วยผม
28,000 กับ 500ครับ
แม่ลูก
นมลูกนมแม่มันดี
มันเลี้ยงลูกดี
เลี้ยงลูกดี
7 เดือน 6 เดือน 7 เดือนเนี่ย
เหงาไม่
ตัวตกลงที่ดีวะ แม่กับยาวเนาะแม่เนาะ แม่กับยาวสุดหลุดเลย มาห้องไว้ 28,000 กับ 500แล้วพี่น้องเด้อเนี่ยโทรหาเราเอา ที่ได้โทรมาดูแล้วนี่ที่ได้ขายเราวะนี่ มีคนมาต่อเราอยู่นี่มีคนมามักเราอยู่นะครับเอาคัน โทรหาเราครับนะฮะเราท่านได้ขาย
อยากได้ หัวมือนี่
เอาถ้าจะซื้อราคาติ้นซื้อเท่าไหร่
ตัวนี้คอยมาซื้อค่าที่ 7,000เนี่ยก่อนเลี้ยงละหมื่น
เลี้ยงละหมื่น เอาครับนี่ สวยเนาะให้ขาเนาะ
เขาเลี้ยงเขา แฟงกว้ากระไดงามแม่งามออกลูกก็งาม นมดี
ว่านมดี ครับถ่ายบรรยากาศครับงัวรถงัวเข้ามาต้นคันนึงครับพี่น้องนี่ หุ่มลงโค้ง รถงัวเข้ามาเพิ่นกัดหุ่มต่อกันทั้งที่แหละครับ เพิ่นต่อกันตัวไหนพี่พันธุ์นะ
กำลังต่อกันอยู่ครับ
ตัวไหนนะ ต่อตัวไหน
แม่ลูก แม่ลูก
ตัวไหนแม่ลูกอะ
อีโบดใหญ่ อีหูกับอี
เทาอะ
ครับ
โอ้ย แดง ตัวแดงไงเดีย เพิ่นฮ้องกันตัวแดง ตัวแดงน่ะ แม่แดง
บ่ทันได้ว่า
เพิ่นฮ้องกันตัวแดง เป็นเท่าไหร่นะ ฮ้องราคาเท่าไหร่ แม่ลูกแดงน่ะ
จักว่า
แต่เจ้าของเพิ่น
ภาพให้เรา 25 เราก็ขายแล้วนะ ขายให้เราเอาไปส่งบ้านเราก็ หัวใหญ่แล้วละ มันน่ะกินกันกินหญ้าอยู่ หลอกกันมัน
ฟาดลูกออก ฟาดแม่อีก
ออกละได้หลายผมออกให้อยู่
ถือเลขล่าง
ออกน้อย 3,000 ขาดทุน
ถือเลขล่าง 3,000 เหรอ
ตัวไหนกับแม่มันน่ะ
แม่มันก็อีหลักสามขึ้นขึ้นละ
ใส่ละแม่มันลูก ให้ลูกมันน่ะ
ลูกมันอีแดงครับ
เปิดเป็นเท่าไหร่แม่ลูกน่ะ
ครับแล้ว
แม่ลูกเปิดเท่าไหร่นะ ฮะ นายฮ้อย
แม่ลูก 50,000
แม่ลูกเท่าไหร่
50,000 กว่าอยู่ครับ
ลูกตัวแม่เด้
หลุดหกอยู่
50,000 กว่า
เท่าไหร่แม่ลูกอะ
เอาถ่ายบรรยากาศ
ได้เท่าไหร่ ถามผู้ซื้อกันละ
บอกผู้ว่าว่าเท่าไหร่
หย่อนหกอยู่ โอ้ 45,000 ได้อีก